เข้าใหม่ครับ หนึ่งจุดแปด อี ปี สิบเจ็ด ผลิตปลายปีได้สีขาวมุกครับ รถในงานมือเดียวประวัติศูนย์ คันนี้เพิ่งเช็คศูนย์มาแค่ เจ็ดสิบกิโลเองนะครับเจ้าของเดิมทำเบาะหนังให้คุณเรียบร้อยแล้ว อึดคุ้มทนครับ ได้เครื่อง พันแปดร้อย มีโหมดสปอร์ตนะเบาะหนังแน่นๆ ตึงๆ ที่ชาร์จโทรศัพท์ด้านหลังมีแอร์แบ็กเจ็ดใบความปลอดภัยดีอยู่แล้ว ได้ล้อแม็กแล้วเรียบร้อย ใครหาครับ รถหนึ่งคันที่อึดๆ คุ้มๆทนๆ สามแสนกลางๆฟรีดาวน์ผ่อนหกพัน มาจัดคันนี้ได้เลยไม่ผิดหวังครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับที่สนใจอัลติสมือสองที่บริษัทเพชรยนต์ทุกคนทุกท่านครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งครับเป็กเพชรยนต์ที่บริษัทเพชรยนต์สุวินทวงศ์สี่สิบหกครับสำนักงานใหญ่แห่งใหม่นะครับ อยู่ที่ริมถนนสุวินทวงศ์เลยนะครับ โซนนี้นะจะเป็นโซนฝ่าย service ครับนะเพิ่งเปิดใหม่ครับยังสร้างไม่เสร็จดีเลยนะ ใครสนใจรถมือสองสักคันครับที่นี่รถจะเข้ามาใหม่จะมาจอดอยู่ที่สุวินทวงศ์สี่สิบหกนะครับ ดังนั้นใครอยากดูรถเข้าใหม่นะ เติมสต็อกเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับ เดือนหนึ่งมี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ คันนะรถใหม่ที่เข้ามา คุณมาที่สาขาสุวินทวงศ์สี่สิบหก ได้เลยนะครับ โซนนี้ก็มีรถเข้าใหม่เยอะเลยครับ ใครรออัลติสนะ ปีประมาณสัก สิบเจ็ด ครับ ได้สีขาวตัว หนึ่งจุดแปด อี นะ สเปคประมาณนี้ คันที่แล้วเข้ามานี่รู้สึกว่า สอง วันติดจองแล้วนะครับ คันนี้เข้ามาแล้ว ใครหาอยู่รีบจัดรีบจองกันนะ ตอนที่ผมถ่ายเรียนตามตรงครับ ราคาเจ้านายยังไม่ให้เลยนะครับ แต่ผมน่าว่าน่าไม่เกิน สาม กลางอะนะครับ น่าจะ สามแสนกว่าๆนะ ผมเดาแล้วกันประมาณ สาม สี่ สาม ห้า อยู่ประมาณนี้แหละนะครับ ไม่เกินนี้หรอกนะ ใครสนใจอัลติสมือสองนะครับที่เพชรยนต์มีสต็อกให้พี่ๆเลือกชมเลือกใช้ครับ มากกว่า หกสิบ คันเลยนะคันนี้เป็น หนึ่งจุดแปด รุ่น E ครับ ได้รถสีขาวนะได้เครื่อง พันแปดร้อย ตัว E สภาพดี ซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับ ออกรถศูนย์บาทได้เลยนะ แต่ราคานะตอนที่ผมถ่ายมันยังไม่มานะ เดี๋ยวผมขึ้นนะครับรายละเอียดราคาให้มุมบนขวาแน่นอนนะครับ แล้วเดี๋ยวขึ้นข้างล่างให้ด้วยนะใครสนใจติดต่อหาผมได้โดยตรงครับ เป็กผู้จัดการฝ่ายขาย ศูนย์หกห้า เก้าห้าหนึ่ง สามสามเจ็ดสี่ ครับ ไลน์ at pek หนึ่งห้าสอง คุณคุณโทรเข้าเบอร์นี้ครับ แอดไลน์เข้า ไอ ดี นี้ติดต่อหาผมได้โดยตรงนะ ผมเป็นคนตอบแชทเองรับสายเองอ่ะเอาคันนี้ครับ ได้เป็นปี สิบเจ็ด นะ หนึ่งจุดแปด ตัว E นะครับเพิ่งเข้ามาใหม่แรกรับครับ เมื่อวานเอาติดเข้ามาหลายคันเลยนะคันนี้ก็เป็นหนึ่งในนั้น ที่เหลือนี่เอาไปเก็บงานหมดแล้วนะ เหลือแค่คันนี้ที่ยังไม่ได้ถอดเบาะนะครับ หนึ่งจุดแปด อี ได้จะเป็นเครื่อง พันแปดร้อย นะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบ แรงม้า เครื่องยนต์ Dual วี วี ที ไอ ครับ อึดคุ้มทน อัลติสเรารู้อยู่แล้วเนาะ ขึ้นชื่ออยู่แล้วเรื่องความอึดคุ้มทนครับนะคันนี้ทะเบียน ห้าหนึ่งเก้าสาม มีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงบ้านทั่วไทยครับ มี สิบ สถาบันการเงินรองรับครับ อันนี้คือแรกรับเข้าใหม่ครับ เพิ่งเข้ามาล้างน้ำเปล่าผมถ่ายให้คุณดูเลย โคมไฟครับใสๆเงาๆนะ ไม่มีร่องรอยการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไมค์กอไมค์ครับ สันเหลี่ยมโคมฝากระโปรงสวยๆครับ เดี๋ยวมีเก็บงานให้เล็กๆน้อยๆ อันนี้คือแรกรับ กันชนหน้าครับ สีเดียวกับตัวรถ มาดูโป่งซุ้มล้อด้านด้านข้างนะ สภาพถือว่าโอเคเลยนะสำหรับรถที่แรกรับครับ เครื่องยนต์ Dual วี วี ที ไอ ครับ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี ล้อแม็กนะ ได้ล้อแม็ก สิบหก นิ้วนะดิสเบรกสี่ล้อต่างๆเรียบร้อยนะใครหาครับรถที่อึดคุ้มทนนะคันนี้เป็นรถหน่วยงานครับเช็คศูนย์ตลอดอยู่แล้วทุกหมื่นโลนะเลขไมล์ประมาณ หนึ่งแสนเก้าหมื่น นะไมล์ หนึ่งแสนเก้าหมื่น นะครับราคาเนี่ยยังยังไม่รู้จริงๆนะครับตอนที่ผมถ่ายเนี่ยราคายังไม่มานะตามเจ้านายไปสองรอบแล้วนะครับช่วงนี้ยุ่งนะครับยังไม่ให้ราคานะสายเลี่ยมคมบนล่างสวยๆครับใครหาอยู่รีบมาจัดนะครับเครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย นะ หนึ่งจุดแปด ตัว E นะครับเรารู้อยู่แล้ว Altis ครับขึ้นชื่อเรื่องความอึดคุ้มทนใช้ต่อยาวๆอีกหลักสิบปีสบายๆนะครับเครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย ครับไฟท้ายเป็น แอล อี ดี Light Guide โฉม Minor Change โฉมนี้ที่มันน่าใช้อ่ะตั้งแต่ปี สิบแปด ขึ้นไป กระจกด้านข้างเป็นออโต้แล้ว ไฟท้าย แอล อี ดี Light Guide และที่สำคัญเลยเรื่องความปลอดภัยครับระบบความปลอดภัยของเขาจะเป็น Airbag เจ็ดใบแล้วนี่ให้ดูด้านท้ายนะสภาพดีนะอันนี้คือแรกรับเข้าใหม่นะครับโป่งซุ้มล้อฝั่งนี้แนบชิดสนิทครับบอดี้สวยนะพยายามถ่ายจอๆนะถ่ายให้พี่ๆดูละเอียดครับเหมือนกับพี่ๆมารับชมรถที่บริษัทเพชรยนต์เองสนใจคันนี้ผมว่าผ่อนไม่เกิน หกพัน นะเอาผมเดาแล้วกันผ่อน หกพัน นะนะถ้าราคามันสักสามสี่เก้ามันจะผ่อน หกพัน นะแต่นี้เป็นการคาดเดานะครับเดี๋ยวรอราคามาจริงผมขึ้นรายละเอียดให้คุณดูแน่นอนนะใครหาอยู่เครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย มาจัดได้นะนอกจากคันนี้ผมมีสีดำด้วยอ่ะเดี๋ยวขอโฉบแวะไปสีดำนิดนึงสีดำคันนี้ราคามาแล้วไมล์แสนแปดไมล์พอกัน สีขาวตะกี้แสนเก้าคันนี้แสนแปดครับคันนี้ไมล์แสนแปดทะเบียนหกศูนย์สามศูนย์คันนี้ราคาอยู่สามห้าเก้าแต่มันใหม่กว่าหนึ่งปีครับ นะคันนี้ใหม่กว่าหนึ่งปี หนึ่งจุดแปด อี เหมือนกันมาจากที่เดียวกันนะครับเป็นรถเช่าบริษัทญี่ปุ่นเหมือนกันคันนี้ราคาอยู่สามห้าเก้าผ่อน หกพันสองร้อย นะคันนี้มันเป็นปีสิบเจ็ดอ่ะผมว่าราคามันน่าจะ drop ประมาณหมื่นหนึ่งนะนะครับเดี๋ยวรอราคามานะแต่แต่ว่าถ้าใครอยากได้สีดำครับเหมือนกันทุกอย่างนะปกติเนี่ย หนึ่งจุดแปด อี อ่ะภายในจะได้เป็นเบาะผ้าใช่ไหมเจ้าของเดิมทำเบาะหนังให้แล้วครับแบบนี้หุ้มหนังสีดำให้เรียบร้อยเลยคอนโซลดำเบาะดำนะครับคันสีดำตะกี้ก็เบาะหนังแบบนี้แหละนะที่มาที่ไปมันมันมาที่เดียวกันครับสภาพดีเลยเบาะนะครับเป็นหุ้มหนังให้แล้วนี่พวงมาลัยเป็น multifunction มาเดี๋ยวเข้ามาดูข้างในกันดีกว่าข้างนอกเขาก่อสร้างนะต้องขออภัยนะครับนี่ขนาดเจ็ดโมงกว่านะเนี่ยเจ็ดโมงห้าสิบนะเขาก่อสร้างกันแล้วนะไม่รู้ว่าเริ่มเมื่อไหร่นะอ่ะผมมาเช้านะที่สาขานี้นะครับมาถ่ายคลิปให้พี่ๆรับชมกันก่อนใครคันนี้ครับไมล์หนึ่งหกหนึ่งเก้าหกอ่ะ นะนี่ก็มีนะครับของเนี่ยบริษัทเช่ารถญี่ปุ่นเนาะเขาบอกให้เข้าศูนย์ครั้งต่อไปตอนสองศูนย์หกตอนนี้หนึ่งเก้าหกเฮ้ยคันนี้มันเพิ่งเข้าศูนย์มาเองคุณ นะนี่เพิ่งเข้าศูนย์มา เอ่อวันที่เดือนเก้านะครับเดือนเก้าก็คือ วันที่เดือนเก้าเนาะใช่ไหมเขาเขียนว่าศูนย์เก้าศูนย์ห้านะผมไม่รู้ว่าเดือนไหนนะนะไม่เขียนเดือนมานะนะครับประมาณนี้แต่ว่าเพิ่งเข้าศูนย์มากี่ร้อยโลเองเนี่ยนะเดี๋ยวขอเช็คก่อน คันนี้เพิ่งเข้าศูนย์มา โอ้โหเจ็ดสิบโล นะครับเข้าศูนย์มาแค่เจ็ดสิบโลเองนะครับดังนั้นคุณสบายใจได้นะเขาเขามีเรื่องของการเช็คระยะนะครับดูแลให้นะพวกอะไรอะไรเงี้ยเขาเช็คให้อยู่แล้วนะครับวิทยุครับนี่เสียงดังแอร์เย็นปกติเนาะแอร์โตโยต้าเราขึ้นมันขึ้นชื่ออยู่แล้วเรื่องแอร์เย็นนะครับ Power Outlet มีให้ครับเกียร์อัตโนมัติ Super ซี วี ที เจ็ด speed สามารถ change แบบ Fuel Shiftronic ครับบวกลบได้นะมีโหมดสปอร์ตให้นะครับเบาะสภาพดีแอร์แบ็กเจ็ดใบนะมีคู่หน้าเสา A เขาคนขับ Altis เหมาะกับคนที่ต้องการรถที่อึดคุ้มทนเนาะใช้ต่อยาวๆนะครับ maintenance ง่ายนะดูแลรักษาง่ายไม่จุกจิกกระจกพับข้างพับและปรับไฟฟ้าแล้วผมชอบนะแอร์มันเป็นแบบเนี้ย เปิดปิดง่าย หมุนแบบนี้ก็ปิดหมุนแบบนี้ก็เปิดนะแล้วมันควงได้หมดเลยนะตั้งองศาได้ได้ดีอะได้ดีกว่าแบบเหลี่ยมๆอะนะครับใครสนใจมาจัดได้นะสำหรับ Altis ครับ หนึ่งจุดแปด ตัว E ปี สิบเจ็ด ราคายังไม่มานะสีดำเนี่ยราคามาแล้วสีนี้ราคาผมไม่แน่ใจแต่คันนี้มันปี สิบเจ็ด ไง โดยหลักแล้วมันน่าจะถูกกว่านะครับเบาะหลังครับแน่นๆตึงๆนี่เบาะแน่นตึงครับนะมีรองรับคาร์ซีทเด็ก นะสองสองเก้าอี้นะครับมาดูด้านหลังกันด้านหลังครับมีที่ชาร์จโทรศัพท์ให้คุณแล้วแบบนี้นะมีที่ชาร์จโทรศัพท์ให้มองไปด้านหน้าครับคอนโซลดำนะเบาะดำครับด้านบนหลังคาครับไม่มีรอยยันไม่มีรอยเจิมใดๆนะครับใครหาอัลติสมือสองสักคันนะครับคันนี้ถือว่าสภาพดีนะ แลกรับนะภายนอกสวยครับภายในสวย นะครับสภาพดีนะรับประกันครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไมค์กอไมค์ใครสนใจนะครับจองเข้ามาปุ๊บผมแจ้งตรวจรถให้คุณเลยวันถัดไปตรวจรถสองร้อยสิบห้าจุดโดยชิคครับตรวจเสร็จออกเอกสารการันตีให้มาแล้วแต่บริษัทนะถ้า Apple มาตรวจก็สองร้อยเจ็ดสิบสี่จุดชิคสองร้อยสิบห้าจุดแต่ส่วนสำคัญเขาตรวจเหมือนกัน นะคุณไม่ต้องห่วงเลยเขาเช็คให้หมดนะครับและตอนนี้การบริการของเราดีขึ้นเพราะอะไร ทุกคันนะครับก่อนปล่อยเนาะเขาจะไปเช็คช่วงล่างครับที่ไทยพลัสนะไทยพลัสอยู่ในเพชรยนต์เลยนะครับอยู่รั้วเดียวกันเลยนะเจ้าของเดียวกันด้วยนะก็คือเราซื้อแฟรนไชส์เนาะมาแต่มาตรฐานเป็นไทยพลัสครับช่างเนี่ยของเรามีสี่คนนะส่งไปอบรมหมดเลยนะครับเช็คช่วงล่างนะเช็คแอร์โดยไทยพลัสนะครับดังนั้นคุณไว้วางใจได้สบายใจได้ได้รถสวยครับใช้ต่อยาวๆมาตรฐานสากลอย่างแน่นอนนะคันนี้ผ่อนน่าจะ หกพัน บาทนะราคาผมเดาแล้วกันสามสี่เก้าแต่ไม่แน่ใจนะเดี๋ยวคุณรอดูราคานะที่มันอยู่มุมบนขวาดีกว่าว่าราคามันกี่บาทนะครับอ่ะเดี๋ยวดูข้างหน้าดูข้างหลังแล้วเนาะ เดี๋ยวพาพี่ๆครับมาเช็คในส่วนของด้านท้ายครับและโครงสร้างหลักของตัวรถกันดีกว่ามามาเช็คโครง ในส่วนของโครงสร้างรถครับนี่คุณดูดิหัวน็อตครับไม่มีรอยแกะขันไก่ขยับนะสภาพดีมาก ไม่มีรอยสนิมใดๆนะครับติ๊กเกอร์คำเตือนติ๊กเกอร์ข้อระวังสองจุดอยู่ครบนะครับนี่ติ๊กเกอร์เขาเรียกว่าแจ้งในเรื่องของตัวยางลมเนาะลมยางขออภัยนะอันนี้นี่ครับสปอนเมนอาร์คมๆชัดๆครับรถสีขาวมุกนะอธิบายแบบนี้ครับถ้าเป็น หนึ่งจุดหก จะเป็นขาวธรรมดานะขาวแบบ white ธรรมดาอันนี้ก็จะเป็น white pearl นะครับเป็นขาวมุกนะหลังหลังคาครับไม่มีรอยบุบใดๆครับสามเหลี่ยมพรมสวยๆเนี่ยคุณดูมันจะเป็นประกายมุกเห็นไหม นะกล้องจ่อๆแบบนี้เห็นไหมมันจะเป็นประกายมุกนะคันนี้เป็นสีขาวมุกนะครับสีเดิมโรงงานนะรถสวยครับใครสนใจมาจัดได้สำหรับคันนี้เป็นรถเช่าครับหมดสัญญารอยนี่ชุบเบาะสีตรงนี้สำคัญ นะวิธีดูดูรถมือสองนะถ้าคุณเปิดไปดูอย่างเงี้ยคุณเจอแบบพ่นทับนะอันนั้นก็รู้แล้วว่าเขาทำมาเนาะแต่คันนี้สภาพเดิมสภาพดีครับใครสนใจมาจัดได้นะคันนี้การันตีคุณว่าไม่ผิดหวังครับ Altis ครับ หนึ่งจุดแปด นะตัว E นี่ให้ดูไฟท้ายแบบ แอล อี ดี Light Guide นะครับสีแดงเข้มๆเต็มระบบเลยมาดูด้านท้ายกันดีกว่านี่หัวน็อตฝาท้ายครับ ไม่มีรอยแกะครับไม่มีรอยขันไขขยับใดๆสภาพดีเลย นะซีลซิลิโคนสปอนเมนอาร์ครับด้านบนไฟท้ายของเดิมนะยี่ห้อนี้นะครับด้านหลังตรงนี้วิธีเช็คครับว่าฝาท้ายเดิมไหมคุณต้องดูด้านหลังตรงนี้ว่าสีมันต้องด้านๆนะถ้าเปิดมาเจอเงาเงาเนี่ยมันน่าจะทำมานะครับแล้วก็รูระบายอากาศสี่รูครับไม่มีรอยเคาะไม่มีรอยโป๊สีซีลเรียบๆแบบนี้ไม่มีโดนกระแทกจนถึงฝาท้ายมาอย่างแน่นอนเช่นเดียวกับฝั่งนี้ครับนี่หัวน็อตนะไม่มีรอยแกะครับไม่มีรอยขันไขขยับ ด้านบนครับนี่ไฟท้ายของเดิมทับไทโคอิโตะนะตรงนี้ก็ตะเข็บนะครับด้านข้างสปอตเมนอาร์ครับนี่สีขาวมุกครับ ชัดๆนะสีสวยเลยนะครับคันนี้ตะเข็บข้างแห้งๆแบบนี้ไม่มีโดนไม่มีพ่นทับไม่มีทำใหม่นะไฟท้ายฝั่งนี้ก็ของเดิมของแท้ครับด้านหลังครับคันหลังตรงๆนะโค้ดสามศูนย์หนึ่งต่างๆอยู่ครบๆครับพรมสักการะสะอาดสะอ้านพวกนี้เขาดูแลสาดีนะครับเป็นรถเช่านะรถหน่วยงานนะครับของบริษัท Japan Rent เนาะเป็นบริษัทญี่ปุ่นที่ให้พวกบริษัทญี่ปุ่นเขาเช่ารถใช้อะนะครับนี่ด้านหลังครับ โครงสร้างเดิมนะรับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไมค์กอไมค์นะครับแล้วก็พวกอุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงอยู่ครบๆครับนะเดี๋ยวรอราคานะครับเดี๋ยวรอราคารอต่างๆขึ้นมาด้านบนนะผมส่งให้ผมขึ้นให้คุณดูอยู่แล้วนะครับใครสนใจคันนี้ทักเข้ามาจองได้นะจองเสร็จปุ๊บวันถัดไปผมแจ้งตรวจรถให้คุณเลยสองร้อยสิบห้าจุดหรือสองร้อยเจ็ดสิบสี่จุดนะครับแล้วแต่บริษัทแต่จริงๆมาตรฐานเดียวกันนะเพราะว่ามันเป็นบริษัทชั้นนำครับถ้าเป็นชิคเนี่ย ชิคจะมาตรฐาน เยอรมันนะสองร้อยสิบห้าจุดแต่ถ้า ถ้า Apple นะจะเป็นมาตรฐานญี่ปุ่นนะครับสองร้อยเจ็ดสิบสี่จุดนะมาดูโครงสร้างด้านหลังกันฝั่งนี้ครับ รอยหนีบชุบเบาะสีนะสปอนเมนอาร์คมๆชัดๆครับรถสวยสภาพดีในสีขาวมุกนะเงาๆเลย นะใครสนใจมาจัดได้ครับการันตีคุณว่าไม่ผิดหวังนะสำหรับ หนึ่งจุดแปด ตัว E คันนี้นี่ คอนโซลดำนะเบาะดำครับสวยๆเลย ฝั่งนี้ครับ หัวน็อตคมๆเดิมๆนะครับไม่มีรอยแกะขันไขขยับบนล่างครับนะเป็นปลายปีสิบเจ็ดนะรถผลิตเดือน September ครับสิบเจ็ดนะเป็นช่วงก็ไตรมาสสุดท้ายนะปลายปีกว่าจะออกก็นู่นน่ะพฤศจิธันวาผมว่านะ นะครับเพราะว่าผลิตจากโรงงานนะแต่ว่ากว่ามันจะมา ปล่อยที่โชว์รูมอ่ะมันก็มันก็ประมาณเดือนสองเดือนอยู่แล้วเนาะหลังจากผลิตเสร็จ สปอนเมนอาร์ข้างครับคมๆชัดๆใครหาครับ หนึ่งจุดแปด ตัว E นะครับผม ย้ำให้นะคันที่แล้วนะครับไมล์ประมาณนี้แหละแสนเก้าแต่ปีสิบแปดนะเข้ามาสองวันก็ติดจองไปเรียบร้อยนะลูกค้าซื้อสดส่วนใหญ่รถ rate ประมาณเนี้ย ประมาณแบบ สามแสน กลางๆ สามแสน ต้นๆอะไรประมาณนี้เขาจะซื้อสดกันนะครับมาไวไปไวนะแต่ถ้าอยากได้ราคา สองแสน กว่าบาทผมมีคันนึงเข้ามา เป็น หนึ่งจุดแปด อี เหมือนกันคันนั้นเอ่อเป็นปี สิบห้าจุดสิบหก ครับสองห้าเก้านะสีบรอนซ์เข้ามาใหม่เมื่อวานนี้นะสนใจก็ติดต่อเข้ามาครับ ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ ไลน์ แอท พี อี เค หนึ่ง ห้า สอง ครับมาดูครับคันหม้อน้ำหน้า นะปั๊ม สาม แอล สาม อาร์ สาม แอล สาม อาร์ ครับไฟหน้าโคอิโตะนะครับน็อตซอกข้างครับน็อตแก้มต่างๆเดิมเลยคุณดู นะครับรับประกันไม่มีรอยแกะคันไขขยับเบ้าโช้คเดิม นะมันดูคันหน้ากันนะคันหน้าตรงๆคมๆชัดๆครับคันหม้อน้ำข้างฝั่งนี้ปั๊ม สาม แอล สาม อาร์ ไฟหน้าไทยโคอิโตะครับ ซอกแก้มนะสำหรับตัวฝากระโปรงก็เดิมๆเลยนะตาปั๊มโตโยต้าต่างๆอยู่ครบๆครับเครื่องยนต์ครับ Dual วี วี ที ไอ หนึ่งพันแปดร้อยซีซีนะหนึ่งร้อยสี่สิบม้าครับ วิ่งไกลวิ่งไกลก็ฉิวนะผมบอกเลยการประหยัดน้ำมันก็พอดีพอดีครับสิบหกโลลิตรนะด้านบนครับซีลข้างบนไม่มีรอยเขาเรียกว่า หยักๆเนาะไม่มีรอยชนมานะครับสีด้านด้านเดิมๆครับติ๊กเกอร์มอกติ๊กเกอร์คำเตือนต่างๆอยู่ครบๆครับใครสนใจ Altis ครับ หนึ่งจุดแปด ตัว E นะปีสิบเจ็ดปลายปีครับไมล์ประมาณแสนเก้าราคาน่าจะ สามแสนกว่าบาทนะครับเดี๋ยวรอราคาขึ้นผมแจ้งให้คุณอีกทีนะก่อนใครสนใจคันนี้ครับติดต่อกันเข้ามาได้ ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ ไลน์ แอท พี อี เค หนึ่ง ห้า สอง ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ครับจะได้ไม่พลาดอัปเดตรถสวยแบบนี้ที่เพชรยนต์วันนี้ขอตัวก่อนขอบคุณมากครับสวัสดีครับ